แต่ประเด็นสำคัญคือตัวปืนนะฮะ เราหาปืนของกลางไม่เจอเลย
อืมอืม
นะครับซึ่งเป็นปัญหาในการนำหลักฐานมาประกอบคดีนะครับ
ค่ะ
ซึ่ง ผมเองก็เชิญประชุมทางสืบสวนทางตำรวจเจ้าของคดี ว่าทำอย่างไรที่เราจะ ติดตามของกลางได้อีกทีหนึ่งก็ให้มีออกประกาศ
อืม
ให้รางวัลฮะตอนนี้มีการออกประกาศให้รางวัลสินบนสำหรับผู้ที่
แจ้งเบาะแส
ค้นแจ้งเบาะแสหรือ สามารถที่จะแจ้งเบาะแสจนสามารถนำไปสู่การค้นพบปืนที่หายไปแล้วก็นำมาใช้ประกอบในคดีได้นะฮะซึ่งตอนนี้ได้ออกประกาศไปเผื่อพี่น้องประชาชนที่ทราบเบาะแสหรือท่านที่เกี่ยวข้องนะฮะแล้วก็ท่านเองอาจจะทราบข้อมูลแล้วก็ไม่อยากให้เรื่องนี้ถึงตัวเองก็ผมคิดว่าท่านสามารถที่จะ
เจอ ปืน
แจ้งเบาะแสมาที่ทางจังหวัดทางอำเภอทางสถานีตำรวจทุกแห่งในจังหวัดนครราชสีมาได้เรามีรางวัลให้ท่านแล้วเราจะเก็บ รายชื่อของผู้แจ้งนี้เป็นความลับแน่นอนนี้กรมการปกครองตั้งกรรมการสอบวินัยฮะล่าสุดกรมการปกครองก็ได้ขอหลักฐานเพิ่มเติมนะเรื่องของ การให้ถ้อยคำแล้วก็ให้สอบประเด็นบางประเด็นเพิ่มเติมแล้วก็ขอ คำสั่งการแต่งตั้งผู้รับผิดชอบที่ชัดเจนว่าบุคคลเหล่านี้คนนี้รับผิดชอบช่วงนี้ช่วงนี้ที่ชัดเจนครับ
ตกลงเรื่องตีรีวิวไปแล้วเนี่ย
ใช่
ว่าโคราชหาย
แปดสิบ
อืม เที่ยไปเอาข่าวมาจากไหนวะ นี่เดือดพล่านเลยเด็ก
ไม่รู้สิถามกูกูไม่รู้เลยจริงๆ
เอาเลย
นะ
อะไรเนี่ย
ก็ดูสปอง
อืม